มาต่อกันในช่วงเปิดอกนะครับ ในยุคที่เศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องกังวลกันก็น่าจะเป็นเรื่องของอาชญากรรม โดยเฉพาะเรื่องการโจรกรรมนะครับ บางทีเราทิ้งของไว้ในรถนะครับ กลับมาของหายรถโดนทุบมั่งนะฮะ วันนี้ช่วงเปิดอกของเรานะครับ จูนเขาก็เลยมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ช่วยป้องกันการโจรกรรมในรถยนต์มาฝากกัน ส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันได้เลยครับ
ช่วงเปิดอก
สวัสดีค่ะ ช่วงเปิดอกวันนี้หากเราจะพูดถึงคดีความที่เป็นปัญหาของสังคมมาอย่างช้านาน คุณผู้ชมคงจะนึกถึงคดีโจรกรรมรถยนต์กันใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครที่อยากรถหาย เพราะฉะนั้นวันนี้จูนเลยมีอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมรถยนต์มาฝากกันค่ะ และวันนี้จูนได้รับเกียรติจากคุณไวโรจน์จันยงวรกุล กรรมการรองผู้จัดการบริษัทโมเดิร์นเทคนิคล็อกจำกัดมาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณไวโรจน์
สวัสดีครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปพูดถึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมนี้อยากจะให้คุณไวโรจน์ช่วยปูพื้นฐานเกี่ยวกับบริษัทโมเดิร์นเทคนิคล็อกสักนิดหนึ่งว่ากว่าจะเติบโตมาถึงวันนี้นี่ผ่านอะไรมาบ้างคะ
ได้ครับผมนะฮะก็เดือนเมษาที่ผ่านมา Modern Technic Lock เนี่ย
ค่ะ
ก้าวสู่ปีที่ 17 ละนะครับผม ก่อนที่จะมาทำธุรกิจ กันขโมยรถยนต์นะฮะ กลุ่ม Modern Technic ทำธุรกิจจำหน่ายรถยนต์ แล้วก็มาเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวพวกกันขโมย คือผมมองว่าตอนที่ผมขายรถยนต์เนี่ยนะฮะ ก็จะเห็นลูกค้าเลือก ของแถมที่จำเป็น
ค่ะ
มีฟิล์มกรองแสง นะฮะมีกันขโมยรถนะฮะแล้วเช็คกลับไปเนี่ย ประเทศไทยนี่การขโมย จำเป็นจริงๆเพราะรถมันหายเยอะ
เพราะโจรเยอะด้วย
ฮะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มาพัฒนาเรื่องของการขโมย ที่เราขายตัวล่าสุดนี่ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ 4 ละ นะที่เราขายมา
อืม
17 ปีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรามียอดการจำหน่ายมากกว่า เฉพาะในเมืองไทยนี่ 1,450,000 ชิ้น
โอ้โหเยอะมากแล้วมีการส่งออกไหมคะ
ส่วนใหญ่ส่งออกเนี่ย เราจะเน้นประเทศที่ผลิตรถยนต์จากบ้านเรา ส่งไป เพราะนี่มันเป็นการออกแบบเฉพาะรุ่น
ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เรามาพูดถึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมกันดีกว่าก็คือ
ฮะ
ในซีซั่นนี้เป็น New Lock Alarm Plus ใช่ไหมคะสองตัวนี้นี่คือยังไงบ้างคะช่วยแนะนำหน่อย
ฮะฮะครับผม อันนี้ ตัวจำหน่ายที่ดีที่สุดคือตัว New Lock by Locktech ตัวนี้เนี่ยที่เราใช้คำว่า
ค่ะ
New Lock ก็คือว่าเรา เคยออกแบบกันขโมยที่ดึงจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะฮะซึ่งจริงๆก็ถือว่าดีมากในเวลานั้นละปัญหาที่อาจจะเป็นได้ก็คือ
ค่ะ
การชนจากด้านหน้าแล้วมีโอกาสที่สินค้าจะล็อกตัวเอง
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีทำระบบ Smart Anti Lock ไว้สำหรับ
ค่ะ
การขโมยที่เราเคยขาย แต่เราก็บอกกับทีมงานว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ออกกันขโมยที่ตัดภาระตรงนั้นไปเลยที่มันจะไม่มีการล็อกตัวเอง
ค่ะ
ทีมงานรวมทั้งตัวผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีการขโมยที่เปลี่ยนฟังก์ชันการล็อกเราก็เลยเป็นฟังก์ชันการล็อกด้านข้างซึ่งมันจะตัดปัญหาที่ว่าโจรหลายๆครั้งที่จะขโมยเนี่ยเขาจะไปปลดที่เราเรียกว่าตัวบังรูสกรู
ค่ะ อืม
ปลดบังรูสกรูแล้วก็ปลดการขโมยได้นะฮะนี่คือจุดอ่อนของที่ผ่านมา
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยออกแบบถึงแม้โจรจะปลด บังรูสกรูก็ตามทีแต่ยังไม่สามารถจะเอาล็อกเบรกล็อกค้านี้ออกจากตัวสินค้าได้สินค้าที่นอกเหนือจากการป้องกันรถหายแล้วเนี่ยเราน่าจะช่วยเตือนทรัพย์สินในรถลูกค้าไหมนะฮะ
อืม อืมค่ะ
นี่ก็คือที่มาที่ไปของตัว New Lock Alarm Plus ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแรกเลยก็ได้นะฮะที่เราไม่ได้ใช้ระบบ shock sensor นะฮะ เข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะหรือระบบอุลตราโซนิกเพราะว่าระบบตรงนั้นเนี่ยมันทำงานแบบไม่ค่อยเสถียรเท่าที่ควรนัก เราเลยให้บริษัท TOD เขียนโปรแกรมที่เราเรียกว่า Sound Sensor
ค่ะ
Sound Sensor ข้อดีก็คือมันจะเป็นระบบที่จับเฉพาะเสียงแหลมอย่างเดียว
เสียงแหลมอย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เสียงแหลมก็คือเสียงเช่นการทุบกระจกรถเนี่ยเป็นหลักเลยแต่จะดังเฉพาะทุบกระจกอย่างเดียวนะครับ นะฮะจะไปทุบรถรอบคัน
อ๋อไม่ดัง
ไม่ดังจะไปเขย่ารถก็ไม่ดัง
อื
นะฮะเพราะว่า
ม
รุ่นก่อนๆหรือการขโมยก่อนๆนี่มันสร้างความรำคาญให้ผู้บริโภคตรงว่า รถสวนก็ดังฟ้าผ่าฟ้าร้องก็ดัง
อาใช่ค่ะ
โดนอะไรก็ดังทำให้ผู้บริโภค เอื่อมละอาแล้วก็ไม่อยากใช้นะฮะเราเลยออกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นใหม่ก็คือ
ค่ะ
ทั้งป้องกันรถหายด้วย ดูแลทรัพย์สินคือป้องกันทรัพย์สินในรถด้วยแล้วก็
การ ทุบกระจกรถด้วย
มีฟังก์ชันที่เพิ่มเติมคือถ้ามี โจรหรือทางด้านของมิจฉาชีพมางัดประตูรถนะฮะมันก็จะดังด้วยมันเป็นแค่การเตือนนะครับทุกอย่างอยู่ที่ลูกค้าจอดรถ
ค่ะ
ว่าเขาจอดในที่ที่เปลี่ยวขนาดไหนนะฮะส่วนหนึ่งรถหายก็เรื่องที่จอดรถด้วยถ้าเขาจอดรถที่เปลี่ยวมากๆลับตาผู้คนอย่างเงี้ยโอกาสมีนะฮะครับผมนะครับ
ค่ะ เห็นว่าในการออกแบบอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมนี่ได้รางวัลด้วยเหรอคะ
รางวัลดีมากก็ต้องเป็นรางวัลสินค้าที่แปลกใหม่สินค้าที่มีนวัตกรรมใหม่ๆเราได้รางวัลกับทางด้านของตัว Perfect Lock ปีนี้เราก็ส่งด้วย
อืม
แต่อุบไว้ก่อนว่าคือสินค้าอะไรนะครับเป็นสินค้ากันขโมยรูปแบบใหม่นะฮะ
<chuckles> ค่ะแล้วอย่างนี้ในเรื่องของบริการหลังการขายนี่ทาง Modern Technic Lock นี่ให้อะไรกับลูกค้าบ้างคะ
มีปัญหาต่างๆเรื่องของการใช้งานเรื่องของการติดตั้ง
ค่ะ
เรามีหน่วยบริการเราเรียกว่าสายฮอตไลน์นะฮะ24 ชั่วโมงเลย
อ๋อ24 ชั่วโมงเลย
มีอยู่4 สาย
โอ้โฮสินค้าดีแบบนี้แถมบริการดีด้วยไม่ทราบว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจสินค้าของ Modern Technic Lock นี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ search มาที่ moderntechniclock.com เนี่ยนะฮะเข้ามานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
แฟนเพจ
แฟนเพจเรามี
Facebook
Facebook ดูจากใน YouTube ในอนาคตเราจะมี
ค่ะ
LINE เราจะมี Instagram นะฮะผมมองว่า ทางด้านของโซเชียลมีเดียเดี๋ยวนี้มันจำเป็นมากนะครับคือเข้าไป
ค่ะ
search ที่ Locktech ก็เจอเรานะฮะ Newlock by Locktech นะครับผมฮะ
ค่ะรวมถึงมีเบอร์ฮอตไลน์ด้วยนะคะบริการตลอด
ฮอตไลน์ด้วย
24 ชั่วโมงด้วยนะคะค่ะสุดท้ายนี้คุณไวโรจน์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ครับผม ครับผมฮะ ครับผมก็ยินดีครับ ผมถือว่า รถยนต์เป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ของคนหลายๆคนนะฮะบ้านเรามี รถหายถือว่ามีอัตราที่สูงในแถบเอเชียอาคเนย์นี่แหละไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโด ลาวพม่ามีโอกาสรถหายหมดแล้ววันนี้ยิ่งเปิด AEC ด้วยผมว่า ทำให้ความเสรีตรงนี้มันมีมากขึ้นคนดีๆก็เข้ามาเยอะมาค้าขายมิจฉาชีพก็เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้ผู้บริโภคหรือประชาชนเนี่ยเลือกซื้อกันขโมยที่ว่าดีเหมาะที่สุดมีบริการหลังการขายที่ดีที่สุดผมมั่นใจว่า
ค่ะ
Newlock by Locktech นะฮะหรืออุปกรณ์ของ Modern Tech Lock เนี่ยจะตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ดีมาก
ในวันนี้ขอขอบคุณคุณไวโรจน์นะคะขอบคุณค่ะ
ๆครับขอบพระคุณมากครับผม
New Lock Alarm Plus จาก Modern Technic Lock ชื่อนี้ดีนะครับ ปลอดภัยจากการโจรกรรม 100%แต่ทางที่ดีนะครับ หลีกเลี่ยงการจอดรถในที่เปลี่ยวเพื่อให้มันเป็นเป้าหมายดีกว่าครับ